จ้าพ่อคนสารคามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ คือดังแต่พ่อ ให้รูดแปดมาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ให้รูดแปดมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ
ผมคิดว่าแปดแต่มาแล้ว
มีเขาอยู่สามสำนัก มีของคนสารคาม ของอาจารย์สารคาม แล้วก็ของลุงหมาน เขา68 86คือกันเบิด
ครับ ครับครับแต่ละคอยช่องเจนางให้คนสนใจหลายครับเขาได้หลายให้ดีคนที่ได้ติดตามช่องเจนางนะ
ค่ะ
ว่าเขาดีเขาเบิ่งหลายเด้ครับว่าช่องเจนางหวยอาจารย์แม่นทุกอาจารย์เลย
โอ้ถ้าไปรูดแปดนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
มาแปดจนได้วะ28กับ68
แม่นรูดแปดเต็มๆเลย
ผมก็คิดว่าบ่หนีแปดผมคิดว่าถ้าเบิ้ลแล้วมันจะมี
อื ม
ทดสอบเบิ่งงวดใดก็สร้างถ้าเบิ้ลมันต้องเลี้ยไว้นะมันแม่นบ่เลย
งวดที่แล้วเบิ้ลงวดนี้หาม
ครับมันต้องเลี้ยไว้นะถ้าเป็นแปดนะ
จ้า
ผมเลยว่าถ้าแปดไม่มาศูนย์มาถ้าศูนย์มาแปดมาผมบอก
อืม
มันต้องมาให้เห็นเขาก็มาเห็นนี่หลีแปดแปดอ่ะ
จ้า
ตัวเน้นซะด้วยล่ะผมว่าแปด
โอ้คักคักแม่นแม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
ผมนั่นมาแปดเน้นแปด
จ้า
เอาครับเราพอประกาศเสียแล้วนะครับก็
ไปต่อเนาะพ่อเนาะ
ครับของผมเจนร่อนจะออกคลิปเร็วเลย
<laughs> โอเค
ให้ FC อันนี้ก็สิวิ่งสองตัวครับคือเก่าครับบ่เนี่ย
จ้า
เพราะว่าหวยวันพุธเนี่ยผมมั่นใจว่ามาหนึ่งคือเอาครับ
อื
<laughs> มาแบบเดียว
ม
บัดนี้ช่วงนี้หรือเลขเนี่ยมันติดชนกันเลยครับผมให้มั่นใจครับผมมั่นใจยังครับเลยเพราะเลขมันชนกันนะ
อ๋อมันชนกันแมันบ่เที่ยวนี้
ครับมาชนกันโค้มกันแล้วละคงมั่นใจคักก็เก่าอีก
อื
งวดนี้งวดวันพุธเนี่ย
ม ค่ะค่ะพ่อ
ผมว่าพลาดยากเอาครับเพิ่มการเสียแล้วเนาะบ่เนาะ
ค่ะพ่อ
เอาครับวิ่งหนึ่งครับวิ่งหนึ่งเลยครับกลมเน้นวิ่งหนึ่งครับ
วิ่งหนึ่ง
ผมชอบหนึ่งมากเลยครับพุธมันต้องมาหนึ่งเหมือนเดิมหรอพุธ <laughs>
วิ่งหนึ่งตัวร่องเด้อพ่อ
ลองห้าครับกันพลาดลองห้าครับ
วิ่งหนึ่งกับห้าเนาะ
กันพลาดกันครับ กันพลาดลองห้าไว้เฉยๆหรอก
จ้า
แต่ชอบ เอาครับจับคู่ครับว่าเนี่ย15ครับ
15
16ครับ
15 16
17ครับ
17
05ครับ
05
06ครับ
06
07ครับ
07
95ครับ
95
ล็อกเด้อเนี่ยตัวร้องครับคือ95เขียนว่าตัวร้องก่อน
โอ้ค่ะค่ะลอง 95
รองแบบ95 96ครับ
95 96
52ครับ
52
4ครับ
14
ครับนี่แหละผมมั่นใจครับงวดนี้ผมมั่นใจครับก็งวดผ่านมาเนี่ยผมว่ามันลด
อื ม
ครับเลขชนกันเลย
ส่วนมากตัวรองบ่ค่อยมาเนาะพ่อเนาะ
เลข ครับครับพอผมตัวสำคัญผมไว้หนาเนี่ยไว้
ค่ะค่ะ
หนาโม ผลตัวสำคัญ ร้องกับสมซื้อว่าร้องหรอกเขาเสียร้องอ่ะสมซื้อแท้ร้องร้องน่ะ
ค่ะ กันไว้ซื่อติ
ครับจัง86ผมก็ไว้ตัวแถวหน้าเลย86 85 86เอาไว้แถวหน้า
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของคนสารคาม หลังจากที่ ให้8เข้าบนเข้าล่างนะคะ828เลขล่าง68นะคะ828เลขล่าง68ตัวเลขแนวทางก็เป็นที่พอใจของแฟนคลับ FC ของพ่อคนสารคามเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเข้าบนเข้าล่าง แล้วก็ตัวเจาะกับเข้าพร้อมนะคะตัวเจาะนี่พ่อเน้นหลัก8มี 83 84 85 86 93 94เน้นหลัก8ปรากฏว่า8668มาอีหลีนะคะตัวเลขที่ทุกตัวนะคะท่านผู้ชมขาต้องกลับไปพร้อมเด้อ
รักแปด
ต้องกลับไปพร้อม บ่กลับตับแตกเนี่ย
เอกผม
ต้องกลับพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับงานเขาว่า
ตัวเลขแนวทางพอให้วิ่ง1กับ5เน้นที่1นะคะ เน้นที่1ตัวชุดจับคู่นะคะ มีทั้งหมด6ชุดเน้นๆคือ15 16 17 05 06 07ตัวรอง95 96 52 14ตัวรองนี่บ่ค่อยมาหรอกค่ะท่านผู้ชมค่ะพอเพิ่นเอากันไว้ซื่อๆแต่ว่าตัวเน้นนี่มาดีตลอด
ผมซื้อว่าร้องอยู่ว่าเขาเสียแต่ร้องตัวร้อง
แม่น <laughs>
เอกบ่ถูกพระเอก
จ้า
พระเอกแถวบนเราให้บน
เอาท่านผู้ชมมักชอบกระจัดบ่มีสามตัวพ่อ
พระเอกแถว ก็เน้นกันครับผมว่าเน้นให้ได้ไหน
โอ้
ผมว่าเน้นลืมเน้นนะผมต้องเน้นคักๆจังๆ
โอเคโอเคเน้นเน้นเน้นเลยพ่อเน้นเลย
FC ของใจเจนางถือใจแล้วเราเน้นให้เอาครับเน้นนะครับเด้อแถวหน้าเหมือนเดิม151617ครับตัวเน้นนะ
ค่ะ 151617
ครับบัดนี้ถ้าหลักหนึ่งประมาณ15 6 15 16 7ประมาณระวังครับระวังไว้ดีครับจับตาให้ดีครับ05 06 07ครับผมบอกไว้
โอ
สองอย่างครับ
้
15 16 17ไม่มาระวัง05 06มันจะมาแทน
ถ้าหนึ่งบ่มานี่ศูนย์สิมาทันทีเนาะพ่อเนาะ
ผมบอกไว้ครับ ครับนั่นแหละมันต่อสองชุดนั่นแหละสำคัญนะ
อื
ถ้าหนึ่งบ่มากก็
ม
ตอนนี้ผมชอบหนึ่งแหละครับ ผมชอบแห้งขึ้นหลักหนึ่งอ่ะ15 16 17แหละผมชอบอ่ะ
ค่ะค่ะเที่ยวก่อนพ่อว่ามักแปดเนาะ
ครับผมก็หมายว่า8แหละ ถ้า8ไม่มา0มาผมบอกไว้อยู่พอดี8มา
เที่ยวนี้ถ้าหนึ่งบ่มาคือศูนย์มาเนาะ
เอางวดนี้ ครับครับ แต่ละที่แถวบนที่6ตัวแต่ละเป็นตัวเน้นของผม6ตัวเลย
จ้า จ้า
ตัวเน้น
เอาค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางพ่อเพิ่นเน้นให้แล้ว คือหลักหนึ่งคือ15 16 17ถ้าหนึ่งบ่มาศูนย์สิมาคือ05 06 07นะคะอันนี้คือชุดเน้น ของลาวพัฒนาประจำวันที่17กันยายน2568นะคะเอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับครับผมขอแสดงความดีใจที่ FC ที่ท่านถือกัน6886นะครับเด้อเลขผมเขาบอก6886มันออกตัวกลับครับแต่ผมวิ่ง8ภาษาผู้ใดไป FC ท่านใดเอาไป วิ่งเดี๋ยวเอาไปวิ่งกับคงจะถือทั้งล่างทั้งบนเลยครับอาจจะโแสดงความดีใจนะครับอยากจะ ถูกเลขแล้วกับผมอยากจะมัน เลขแล้วก็เข้ามาหลายครับเข้ามาช่องเจนะครับทานเข้ามาเลยครับผมนี่แม่นอยู่แล้วครับฉายาผมเป็นคนสารคามเนี่ยถ้าออกว่าคนสารคามเนี่ยช่องไหนรู้บนแหละครับแต่ผมจะขอออกช่องเจนางช่องเดียวครับเท่านั้นครับอยากจะรวยผมขอเชิญครับเชิญเข้ามาเยอะนะครับขอบคุณครับผม
อืม จ้าเอาขอบพระคุณหลายๆพ่อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้เจนางได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนนำไปเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเสี่ยงซื้อเนาะพ่อเนาะ ขอให้แม่นต่องวดแม่นต่อเนื่องนะคะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ